嫌だ、嫌だ。死にたくない。死にたくない。どうして、どうして、こんなことに。
首は、あれ、なんだか若いような。というか、幼くなってる。これは夢？今起こっていることは現実？あのギロチンの記憶、夢なんかじゃありませんわ。私は帝国唯一の皇女、ミーア・ルーナ・Tearmoon。処刑されたはずの私は、なぜか12歳の自分に戻っていた。でも全ては、この日記に記されている。やり直してみせますわ。国の未来のため、民のため。ではなく、私がギロチンを回避するために。Tearmoon 帝国物語、断頭台から始まる姫の転生逆転ストーリー。2023年テレビアニメ化決定ですわ。
สวัสดีครับผม poipoi ที่ดูจบไปตะกี้เป็นพรีวิวของอะไรนะอาณาจักร Tearmoon เป็นแอนิเมชันจะฉายวันที่7ตุลาที่จะถึงนี่แหละ7ตุลา อุ๊ย คลิปต่อ อันนี้เป็นเพลงเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวก่อนนะ ตะกี้พรีวิวเนาะ เดี๋ยวก่อนนะพูดถึงไหนแล้ว เราจะต้อง ใช่มาแนะนำในเรื่องคร่าวๆก่อนก็คือเรื่องนี้ผมอ่านมาแล้วหลายปีอยู่ในร้านนายอินร้านนายอินมีขายอยู่นี่โฆษณา270 บาท แต่ว่าเล่มต่อไปจะแพงขึ้นเรื่อยๆจนถึง300กว่าบาท ก็น่าจะเป็นเพราะความหนาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า เรามาเข้าเรื่องเมื่อเรื่องนี่ก็คือ ความสนุกก็ ถ้าเปรียบเทียบก็ Overlord สนุกกว่าริมิรุสไลก็สนุกกว่า หลายเรื่องก็สนุกกว่าเยอะแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้สนุกแบบกลางๆแต่ว่าผมชอบเพราะว่า เธอโชคดีเป็นพิเศษเขาเรียกว่า lucky ชอบแนวนี้แนว lucky ก็เป็นในเรื่องของเจ้าหญิงถูกประหารแบบประเทศฝรั่งเศสถูกกิโยตินตัดคอ โดยที่ว่าชีวิตก่อนแล้วก็ได้ย้อนกลับมาโดยที่มีบันทึกที่เขียนไว้ บันทึกที่เขียนไว้นี่ก็ บอกเรื่องราวว่ามันเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ย ให้นึกถึงหนังก็ Back to the Future นั่นแหละ ก็มันจะมีการถ้าเกิดอนาคตเปลี่ยนบันทึกก็จะเปลี่ยนไป ประมาณนั้น ในเรื่องก็ไม่รู้จะโปรโมทอะไรนะมันสนุกกลางๆอะนะ ผมชอบ มัน บันเทิงขำขันดีไม่ใช่อะไรนะ แล้วมาดูพรีวิวตัวใหม่กันดีกว่าตัวใหม่นี่คือตัวล่าสุดเลย ตัวล่าสุดคือตัวที่สอง นี่ พรีวิว2ก๊อปมาใส่ จุ๊บ ต้องระวังเรื่องอะไรเนี่ย
幼くなってる？ 8年後の未来まで私がつけていたもの。
อันนี้คือจะพูดถึงว่า อนาคตแต่ถูกตัดคอด้วยกิโยติน
あの姫様、大丈夫ですか？女神、聖女、英知、聡明、慈愛、博愛。私なんてだってお姫様。この人生。帝国の財政をどうすれば立て直せるか。流行り病が起こらないようにするにはどうすればいいかしら。これを売れば足りるかしら。
彼女こそ帝都に天が遣わした偉大な指導者なのではないか。
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าช่องไหนจะเอามา
未来があんな連中に奪われるぐらいなら私のために使った方が1億倍マシですわ。
まさに
อาจจะเป็นช่อง
聖女だ。
อะไรนะ
私なんてだってお姫様、この人生におけるヒロイン。私はあまねくすべての臣民に寵愛を与えておりますの。たとえそれが貧しく身分の低いものであってもです。
これは奇跡の出会いに対する
泣いた
喜びの涙よ。
帝国の皇帝に連なる者としての資質、それが彼女にはあるに違いない。
なんと美しい。
今に見てなさい。お友達になってくれませんか？
まさか我が弟に恋をするとは。
あくまでギロチン回避が最優先。雨よ降れ、雨よ降れ。聖女、英知、聡明、慈愛、博愛ですわ。Tearmoon 帝国物語。
Tearmoon Empire Story อันนี้คือเรื่องที่แปลชื่อภาษาอังกฤษทางการนะ ชื่อภาษาไทยก็ตามที่นายอิน อันเนี้ยนายอิน บันทึกเรื่องราวจักรวรรดิ Tearmoon จุดพลิกผันของเจ้าหญิงโอ้ยาว ช่างเถอะเอาเป็นว่าเรื่องก็ประมาณว่าเดี๋ยวก่อนนะเล่าในเรื่องก็ประมาณว่า ก็เป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงที่แบบ อยู่ใช้ชีวิตมีความสุขไปวันๆนะแล้วก็ถูกปฏิวัติถูกตัดคอโดยที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไร ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าผลาญเงินได้แหละแต่ว่าผลาญเงินแบบไม่รู้ตัว ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับปฏิวัติฝรั่งเศสก็คงจะเป็น พระเจ้าหลุยส์ที่14กับ มารีอังโตเนตเหรอ อย่างมารีอังโตเนตเนี่ยหลายครั้งอะไอ้เรื่องที่ว่าให้กินหญ้าแทนขนมปังอะ หรืออะไรพวกเนี้ยหรือกินเค้กแทนขนมปังเนี่ยอันเนี้ยมารีอังโตเนตตัวจริงอะไม่ได้พูด แต่ว่า มันมีหนังสือที่เคยเขียนเรื่องนี้ออกมาแล้ว แต่ชาวบ้านแล้วก็หลายคนน่ะเชื่อกันว่าตอนนั้นนะเชื่อกันว่ามารีอังโตเนตพูด แม้กระทั่งไอ้อภิมหาสร้อยคอเพชรอ่ะ ก็คิดว่ามารีอังโตเนตอ่ะสั่งให้เจ้ากระทรวงการคลังซื้อ แต่ว่าเอาเป็นว่าเรื่องประวัติศาสตร์ช่างมันเถอะเพราะว่าทุกคนก็ รับรู้ว่าประเทศฝรั่งเศสเสร็จปุ๊บพระเจ้าหลุยส์กับถูกตัดคอแล้วทุกอย่าง happy ending ใช่ไหม ทุกอย่างก็จบแค่นั้นทุกคนจะรู้เท่านั้นไม่ใช่ทุกคนสิต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ ทุกอย่างก็เลยประชาธิปไตยอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็จะลืมทึกอ่ะแล้วตอนนั้นฝรั่งเศสมีนโปเลียนนโปเลียนเป็นอะไร ประธานาธิบดีเหรอก็ไม่ใช่เห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้น คือยุคตรงเนี้ยระหว่างพระเจ้าหลุยส์ที่14ตายกับนโปเลียนเนี่ยช่วง gap ตรงเนี้ยหลายคนจะไม่รู้ เราจะไม่พูดถึงมันไม่เกี่ยวกับนิยายแต่นิยายพูดมาถึงเรื่องกินเค้กกินเค้กกับกินขนมปังอยู่ เราเลยมาติดไว้ตรงนี้ก่อนก็ มันเป็นการ์ตูนตลกไม่ใช่พูดผิดเป็นนิยายตลกอนิเมะก็ต้องเป็นอนิเมะตลกดูจากรูปทรงแล้วนะ ก็จะให้ spoil คร่าวๆเหรอ spoil ได้ไหม spoil ได้ spoil ได้จากอนิเมะจาก preview เลยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยองค์หญิงตื่นมาตอนนั้นก็คือโตแล้ว ตอนถูกตัดคอเนี่ยคือโตแล้วเป็นสาว จบบันทึกด้วยความเศร้าคราบน้ำตาคราบเลือด คอขาดปึ้ง ตื่นขึ้นมาอ้าวคอยังอยู่แล้วก็อายุน้อยลงแต่ว่าบันทึกยังอยู่ เป็นต้องถือว่าเป็นของวิเศษแล้วกันไอ้บันทึกนี้เป็นของเวทมนต์ของวิเศษแล้วแต่อะไรก็แล้วแต่จะเรียก แล้วคราวนี้นางก็พยายามทำทุกอย่างที่จะทำให้ตัวเองรอดชีวิต แล้วก็มีคำศัพท์แปลกๆที่ซับศัพท์แปลกๆที่ผมอ่านในนิยายแบบ อะไรการไดเอทหน้าท้องย้วยอะไรอย่างเงี้ยที่ผมต้องไป search Google ดูเลยว่ามันคืออะไรอ่ะคือเป็นการแปลไทยที่ไม่ได้แปลไทยอะนะ ว่าไปก็นะ อะไรนั่นแหละมันเป็นเหมือนจะเป็นนิยายผู้หญิงหรือแต่ผมเป็นผู้ชายคนเขียนนะ ผู้ชายก็น่าจะอ่านได้เป็นนิยายผู้ชายมากกว่าหรือเรื่องสองเพศทำไมพูดกันเอามาเข้าเรื่อง ก็คือจะถูกตัดคอโดย
大丈夫
เจ้าชายอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ลืมแล้วเพราะว่าเรื่องนี้ตอนนี้ออกถึงเล่ม7ผมอ่านถึงเล่ม6นี่มัน ระหว่างเล่ม6เนี่ย กับเล่ม7ที่ยังไม่อ่านเนี่ยเป็นปีนะแล้วเล่ม1เนี่ยไม่ต้องพูดว่านานกว่าแค่ไหนเอาแล้วผมลืม หนังสือเนี่ยผมห่อแรปแล้วขายแต่ว่ายังขายไม่ออกเลยต้องไปแกะแรปมาอ่านอีกรอบ ถ้าคลิปนี้ฮิตนะแต่คลิปนี้คงไม่ฮิตหรอกก็แค่เล่าแค่อยากทำไม่เฉย
ですか？
女神聖者
แล้วนี่จะเป็นคนใช้คนสนิท เนี่ย คนเนี้ยนางเนี่ย ก็คือในเรื่องเนี่ยจะถูกไล่ออกไปแล้ว แต่ว่า ในไม่ใช่สิ ในไทม์ไลน์แรกอะถูกไล่ออกไปแล้ว แต่ว่าไทม์ไลน์ที่2อ่ะได้รู้ว่าเป็นจงรักภักดีจากไทม์ไลน์แรกก็เลยเป็นคนสนิทในไทม์ไลน์ที่2ที่ฟื้นขึ้นมาถือเป็นไทม์ไลน์ที่2
大丈夫ですか？姫様、この
อันนี้ฉากเต้นรำกับเจ้าชายอะไรนะจำชื่อไม่ได้
財政を
เป็นคนที่ตัดคอเธอนั่นแหละ
帝国の
ในสั่งตัดคอในไทม์ไลน์แรกจำชื่อไม่ได้แล้วลืมแบบ อย่าถามมาก อันนี้คือฉากที่แบบ ถอดอะไรนะ เครื่องประดับที่เป็นอัญมณีแล้วก็ให้ไปขายเอาเงินเพื่อปรับปรุงโบสถ์แล้วก็สลัมในรอบๆโบสถ์อ่ะเป็นสลัมเป็นโบสถ์ในโซนสลัมต้องพูดว่าโบสถ์ในโซนสลัมประมาณนั้น ทำให้ได้ชื่อเสียงแล้วก็ได้ความชอบธรรมมา ส่วนนี้คือลูกน้องคนสนิท ซึ่งก่อนหน้านั้นไทม์ไลน์แรกเคยเหยียดไว้ ถามประมาณว่าแขวะว่าท่านรู้ไหมว่าค่าอาหารราชวงศ์ของท่านน่ะตกมื้อละเท่าไหร่วันเท่าไหร่ชาวบ้านกินได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ เข้าเรื่องรายละเอียดพูดแล้ว ส่วนอันนี้ที่โมโหที่ให้เขาบอกว่า ของเนี้ยถึงรักมากแค่ไหนเนี่ย สุดท้ายพอถูกปฏิวัติก็จะถูก แย่งชิงไปอยู่ดี
ぐらいなら私
นี่ spoil จากอนิเมะ
姫様、私は。
เฮ้ยลืมกดไลค์เพิ่งมานี่ถึงวันพรีวิวนี้เพิ่งมาประมาณ22ชั่วโมงเห็นไหม22ชั่วโมงกำหนดเข้าฉายวันที่7เดือน10 2023อ่าฮะ เดี๋ยวนะเรามีของเอ้ยมีของมีฉายไม่เท่ากันด้วยนะเวลาฉายไม่เท่ากัน อ่านไม่ออกอ่ะขอโทษทีครับอ่านไม่ออกต้องใช้ Google ตัวหาภาษางับ อ่าฮะ เพลงเปิด Happy End Princess นะมีเพลงเปิดด้วยออกอากาศวันเสาร์ที่7ตุลา ช่องโตเกียว MX ทุกวันเสาร์25 น.มันตอนไหนวะ ตีหนึ่งเหรอ ฮะ25 น.มันตอนไหน เฮ้ยผิดแล้วมันน่าจะเป็น ว่ะจริงๆด้วย25 น.ตีหนึ่งมั้ง ไม่รู้ผมไม่รู้ระบบเวลาญี่ปุ่นเท่าไหร่ ไม่ใช่โปร มี spoil แล้วเจ้าหญิงมีอายุวัย20ผู้ถูกหมิ่นว่าเป็นเจ้าหญิงผู้เห็นแก่ตัวจักรวรรดิเทบูยิ่งใหญ่ ถูกประหารชีวิตด้วยกิโยตินอันเป็นผลมาจากการปฏิวัติของประชาชน แต่ตื่นขึ้นมาเป็นอายุ12ปีฮะคือไทม์ไลน์ที่2ตัดสินใจสร้างอาณาจักรขึ้นใหม่ เพื่ออนาคตของจักรวรรดิเหรอเพื่อช่วยผู้คนจากความอดอยากเหรอเพราะทหารจำนวนมากเสียชีวิตสงครามกลางเมืองเหรอก็ไม่ใช่ ทั้งหมดเนี่ยก็คือหลีกหนีชะตากรรมของกิโยตินก็คือพูดง่ายๆคือทำทุกอย่างเพื่อตัวเองนั่นแหละในเรื่อง มันเลยตลกตรงที่ว่าทำทุกอย่างเพื่อตัวเองแต่คนก็คิดว่า โหท่านโมโม่ท่านโมมอนท่านคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอโอเวอร์ลอร์ดอะนึกถึงที่ คนอวยท่านโมมันกะอวยนั่นแหละอารมณ์นั่นแหละชอบแบบนั้น ไม่รู้จะพูดยังไงดีก็ พรีวิว2ก็ดูจบแล้วเนาะเป็นตลกอะในเรื่องก็ประมาณนั้นแหละก็จะจบ loop แรกมันจะมีจบเขาเรียกว่าไงผ่านแรกแต่ดันฮิตมั้งก็เลยเขียนต่อผ่าที่2ผ่าแรกความจริงอนิเมะควรจะจบที่ผ่านแรกแต่แหละจบผ่านแรกทุกอย่างกลายเป็นเจ้าหญิงไม่ใช่สิกลายเป็นราชินีทรงปัญญานั่นแหละ จบแล้วก็มีลูกกับเจ้าชายอะไรนะ อีกคนหนึ่งอ่ะ ไม่เดี๋ยวจะ spoil มันจะ spoil เอาเป็นว่า นึกออกแล้วแต่ว่าพูดไปแล้วจะ spoil แต่เจ้าชายคนหนึ่งนึกไม่ออก จะ spoil แต่ว่าก็จะกลายว่าเรื่องนี้ก็จะใน part ที่2ไปนะก็จะคือ จะถูกลบแล้วก็ ขึ้นมามันจะมีเรื่องใหม่ขึ้นมา แล้วคราวนี้พอ part ที่2ไปเนี่ยออกจักรวาลไปเลย part ที่2นี่ก็ถ้าจะพูดไปนะ ผู้เขียน เรื่องเดียวมั้ง โอ้ใช่เขียนเรื่องเดียวเนี่ยเราจะเห็นปกเนี่ย part ที่2เนี่ยคือ part แรกก็จบประมาณเนี้ยเนี่ย part แรกจบ2เล่ม แต่ part ที่2ยาวเหยียดเลยอ่ะ เทียมเนี่ยอันนี้คือหลาน เป็น part ที่2นั่นแหละ part ที่2ก็กลายว่ายาวมาเลยความจริงอ่ะ กำลังดีอ่ะคนที่อ่านซื้อเล่ม1เล่ม2ก็จบอ่ะอ่านจบแค่นี้กำลังดีเลยไม่ต้องพูดอะไรมากพอแล้ว หนุกสุดแล้ว1 2เนี่ย3 4 5 6 7 8เนี่ยมัน เหมือน Overlord 2เล่มหลังเนี่ยพูดไปก็โอ้ยอุตส่าห์รีบอ่านตั้งแต่แรก ช่วยกันเอาเป็นว่าเอาอ่าน มันไม่น่าขยาย2เล่มเหมือน Overlord เล่ม8อ่ะพูดไปก็บ่นไปเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปต่างหากมันสนุกไหมก็สนุกอะแต่มันไม่สู้เล่มอื่นๆอะคือเล่มอื่นๆสนุกกว่าเล่ม1 2 3 4 5เงี้ยโอ้สนุก7 8 9 10 11โอ้สนุก แต่เล่มมา2ใหม่ล่าสุดเนี่ยไม่สนุกเท่าแล้วกัน คือแบบตอนแรกคิดว่าจะมาทำเล่า Overlord 2เล่มล่าสุดที่รีบไปอ่านแต่การว่า มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมันไม่ใช่ไม่สนุกนะมันก็สนุกแต่มันไม่มีอะไรเท่าไหร่เนื้อเรื่องมันไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่เนื้อเรื่องแค่บอกนิดๆหน่อยๆเอง โอเคเดี๋ยวมันนอกประเด็น มันนอกเรื่องเรามาเข้าเรื่องนี้ต่อ Tearmoon ต่อ ก็ ถ้าใครจะซื้ออ่านนะแนะนำเลยซื้อแค่1 2พอแล้วสำหรับคนที่แบบไม่มีงบนะไม่มีงบไม่อยากเสียเวลามาก1 2สนุกสุดแล้ว1 2พอสนุก จบใน part แรกคือจบแล้วไม่ต้องไปอ่านเพิ่ม part 2ก็ได้ที่ว่า หนังสือถูกเปลี่ยนข้อมูลหนังสือถูกเปลี่ยนแล้วหลานส่งมาจากอนาคตเนี่ยไม่ต้องอ่านก็ได้ไว้ค่อยให้มันจบ ไว้ค่อยผ่านหลานจบอะไม่รู้กี่เล่มค่อยงอก ค่อยไปซื้อมารวดเดียวอ่านก็ได้ มัน จะได้ไม่ค้างคามั้งก็อ่านใน 1-2อ่ะแล้วไม่ค้างคาเลยอ่ะ แล้วก็ไว้ค่อยผ่านหลานจบเนี่ย หรืออาจจะจบเลยก็ได้ <laughs> มันอาจจะจบไปอีก15เล่ม20เล่มก็ได้ไม่รู้เพราะเล่ม7ยังไม่ได้อ่านแต่เล่ม6อ่านแล้วยังอยู่หลานยังอยู่ ไม่ใช่หลานอันนี้มันเพื่อนหลาน จะมีการเล่าถึงเขาเรียกว่าไงนะ ถ้าเป็นจีนเขาเรียกว่าอ๋อง เชื้อพระวงศ์ที่คุมอำนาจจะมี4เชื้อพระวงศ์อะไร แล้วตอนนี้มันจะเล่าถึงว่าจะมีหนึ่งคนที่จะเป็น จะเรียกว่าทรยศก็ไม่เชิงอะนะ เอาเป็นว่ามัน ไม่พูดถึงดีกว่า เราไม่พูดถึงดีกว่า โอ้โหนี่ spoil เนี่ยเดี๋ยวชื่อตอนนี่ spoil ได้อยู่นะ เนี่ยชื่อตอนเล่มหนึ่งเนี่ยว่า spoil ได้เรื่องราวเริ่มต้นจากบนกิโยตินของที่เมียชอบ กับเสียงภายในความทรงจำพบกันอีกครั้งสาวใช้ผู้ภักดี อันนี้ไม่ spoil นะ คำพยากรณ์ไดอารี่โชคเลือด อันนี้ไม่ spoil หนุกดีไม่มีปัญหาอะไรถ้าจะซื้อก็วันนี้วันที่ 9/9 โฆษณาไหมโฆษณาได้ตังค์ไหมไม่ได้ตังค์ไม่ได้เหี้ยอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้อะไรเลย 9/9 ซื้อวันนี้ผมซื้อไหมซื้อแล้วซื้อเล่ม7เพิ่งซื้อมาเพิ่งเห็นด้วย คือเห็นอะไรนะเพิ่งเห็นพรีวิวนี้ก็เลยตอนนี้มันออกถึงเล่มไหนแล้ววะโอ้ต้องหลายปีแล้วเป็นปีนะออกกี่เล่มแล้วออกเล่ม7เล่มเดียวโอ้ชิป ก็เล่ม7ก็เล่ม7ซื้อมาเล่มเดียวเสียค่าส่ง มีค่าส่งด้วย ได้บัตรลดไป10กว่าบาทมั้ง14บาทค่าส่งอีกลดไปอีก30กว่าบาทมั้ง รวมๆแล้วก็ประมาณนั้นแหละไม่มีอะไรมาก ประมาณนั้น เอาล่ะหมดแล้วล่ะไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อแค่นี้อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก็ นี่ยกมือนะเนี่ยแต่ว่าแมวยกมือไม่ได้เดี๋ยววันนี้นานไปแล้วไปป้อยไปแล้วครับวันนี้แนะนำเรื่องนี้ก็ ไม่นะถ้ามันยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่โอเคสวัสดีครับ